สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
ก็มาดู อ่าเริ่มจะรู้จังหวะมันแล้ว โอ้คันใดเครื่องนี่เอาไปรับจ้างอันปักเสาหัวเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เขาจ้างคันขุดนี่ลุมละสามสิบเนาะ
อันฟังพร้อม ถึงลวดน้ำพร้อมลักละห้าสิบ
ห้าสิบ
หลักละห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ครับ
โอ้คันใดเครื่องนี่ได้เงินพันอยู่แล้วเจ้ามือนึงนี่
ตายค่ามือเลยแล้ว
โอ้คันใดเครื่องนี่ไปรับจ้างขุดเสาหัวคือสิครับคนนะ มีผู้จ้างก็ได้อยู่บ้านนะ จ้างคอยไปเขาจ้างหลุมละสามสิบนี่แหละเจาะซื่อๆ เจาะซื่อๆได้เขาจัดการเอาเอง
อืม
หลุมละสามสิบเขาจ้างนะ นี่ได้แล้วนี่สามสิบบาทแล้วนี่ โอ้ถ้าปักเสาหัวครึ่งลวดน้ำพร้อมนั้นห้าสิบบาท
ครับ
ต่อต้น
อ้าวตาอ้วน เสานี่เขาไม่ได้เอาอันที่มีหูมาให้เจ้าบ่
บ่มีตัวใดมีหูเลย
แม่นบ่
อืม
นี่หยังอีกล่ะ
เขาให้
อืม อ้าวไปตีนบ่
โอ้ยยายสาร
โอ้
เอาอันนั้นมาออกข้างนอกเลยค่ะเออ
เอาอันเต้าหู้ไปออกข้างนอกไปจะใช้คลิป
เออเราเสียเข้าข้างในคือตอนตอนแรกก็ได้ บัดยามแล้วเขาพันเอา เออเอาเชือกพันเอา
เราเสาข้างในว่าตอนแรกนะ
เออ
มันเป็นสระเบอะ
จากเราเคยไปรับจ้างอันเฮ็ดหัวจักแม่นบ่แม่น หรือว่าเคยเฮ็ดแต่แบบนี้
หายนิด
ว่าบางคนแบบเสียบของเอานะ
อ๋อ
บางคนแบบมันเก็บเสียบ
บอนี่เฮาแทงเข้าไปเลย ง่ายเจ้าของ
ครับ
ฮะ
บางคนบางคนก็เขาให้ของเสียบของหักเอา
บอก งั้นก็มีดิ แต่แต่เสาแบบนี้เขาให้เสียบ
มันมาบอก
ครับ
เหล็กอันนั้นเข้าไปแล้วก็
ไม่ไฟ
นะ
ไม่ไฟ
ตีงอตรงนี้แล้วก็เลี้ยวเลย
ไม่ไฟฟ้าได้ก็ไปขังไว้กัน
บาง มันบางเทื่อ มันกู้ยากครับว่า
บอก พอแห้งบางอันนี้มันพอหูเยอะๆอยู่น้ำตาดำ
บางคนก็ว่ากู้ยาก
ฮะ
นั่งมองมองอยู่นี้
มันก็เลยบางคนก็เลยให้ห้อยเอา
อ๋อเพิ่นอยากเก็บ
มาเลย มาเลยปะ
โอ้อาจจะอยากเก็บอยู่บ่ล่ะ
แต่ว่าบางบางเทื่อจะเก็บ
คือต้องแก้ส่งแก้เสือ
ฮะ
แก่บ่ได้
จะเก็บอยู่
บัดยามนั้นเจ้ายังสิฮื้ออีกติ
มันลูกหดบ่ได้บ่ยั้งเลยเลยจังซี่น่ะ
อันนี้จะบริเฮแล้ว
สาวอรถไปหยัง
นอนอยู่ในหอดมาเห็นนอนดอยอยู่
เอาบัดทีนี้
แข็งเบิดน้ำมูเนี่ยแห้งแห้ง
ผู้ใด
เอาอันผสมปูนเฮาบัดนี้
มันแข็งแห้งพอย่านทอดสกุลนี่
อยู่ใส่นี่ยาย
อากาศ
ยายอะไรนี่
ยายมาเรียนน้ำเฮานี่อ่ะ
บ่แม่นข่อยนี่ละตาลีตาเหลือก
เพิ่นนี่มาเอิ้นเอา
อืมข่อยนี่ละตาดีตาเหลือกเอิ้นให้
ไปซื้อของ
เดี๋ยวให้คุณพ่อผสมปูนแล้วก็โบกปูนไว้เลย
ไปซื้อของแม่ฟายไปหาอันนี้นะ ไปหาลูกเราแน่นะหาลูกเราแน่ว่าซั่น
ข่อยนี่ละให้นิดแล่นไปหาลูกสาวเล่าโทรหาลูกชายเล่า
ไปกินยาธาตุน้ำแดงออกจากข้าเจ้าเลยไปกินยาธาตุน้ำแดงคนก็ว่าวิเบกคนได้สามสิบบาทขายอันของห้างนะมันก็บ่ปากเอาตางแต่อีเบบ่ปากว่าได้โดนบ่ได้เพิ่นไปซื้อของมาให้ผัวเพิ่นกินว่าได้เพราะว่าอันไม่ไฟไปเบิ่งอีเบซ่าเนี่ยเพราะว่าอืมเพิ่นมาบอกอืมเรื่องหมดโก
โอปูนบ่
เสื้ออีกวันไตมันไม่ทำงาน
งบแต่หัวท้าย
อืม
กินคือกินสร้างนี่อืมของฝาดมันไตมันบ่ทำงานได้
ผสมปูนโอบเสานะคะเนาะโอเค คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ